ปทุมธานีชวนช็อปสินค้าดีวิถีชุมชน OTOP ปทุมธานีมหานครแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดปทุมธานีแถลงข่าวเตรียมจัดงาน OTOP ปทุมธานีมหานครแห่งเศรษฐกิจ สร้างสรรค์อย่างยั่งยืนหรือปทุมธานี Creative City สองพันยี่สิบห้า โดยมีนายคมสัน ญาณวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานแถลงข่าว พร้อมด้วยนายคเชนชัย แพงจันทร์พัฒนาการจังหวัดปทุมธานี และนายนิมิต สังขจิตพาณิชย์จังหวัดปทุมธานี ร่วมแถลงข่าวณโรงแรมทินิดีโฮเทลแอทบางกอกกอล์ฟคลับ ตำบลบางกระดี อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี
จังหวัดปทุมธานี มีสิ่งดีๆที่มากมายนะครับ ในขณะเดียวกันคือ ผลิตภัณฑ์บัวหลวงเรื่องของข้าว ครับ เรื่องของเรามีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งในขณะเดียวกันคือถึงแม้เราจะไม่มี ผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เรายังอาจจะยังยังไม่มีนะแต่เราก็สามารถหาได้ในที่ตลาดกลางเพราะจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเรามีตลาดกลางที่จะค้าค้าค้าขายส่งอยู่หลายตลาด ซึ่งยิ่งใหญ่มาก โดยในส่วนของการ นโยบายของการพัฒนาของผลิตภัณฑ์ OTOP หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดเราเนี่ย
นายคมสัน ญาณวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ OTOP เป็นแนวคิดที่ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลิตภัณฑ์ โดยเน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ทันยุคทันสมัยและตอบโจทย์ตลาด เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืน จังหวัดปทุมธานีมีทุนทางวัฒนธรรมภูมิปัญญาและทรัพยากรที่หลากหลาย งานนี้จึงเป็นเวทีให้ผู้ประกอบการ OTOP เกษตรกร วิสาหกิจชุมชนได้นำเสนอผลิตภัณฑ์สู่ผู้บริโภคโดยตรง สร้างช่องทางการตลาด เพิ่มรายได้และเปิดโอกาสในการรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้า เพื่อนำไปพัฒนาสินค้าอย่างตรงจุด ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยให้สินค้าชุมชนของปทุมธานีสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก และก้าวสู่การเป็นมหานครแห่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ทางด้านนายคเชนชัย แพงจันทร์พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีกล่าวถึงรายละเอียดกิจกรรมภายในงานว่า งานนี้กำหนดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานอเนกประสงค์ชั้นสอง ฝั่งตมอาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แจ้งวัฒนะ โดยมีผู้ประกอบการนำสินค้า OTOP สินค้าเกษตรของดีทั้ง เจ็ด อำเภอในจังหวัดปทุมธานี มาร่วมออกบูธกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บูธ เช่น ข้าวแช่รามัน เมี่ยงคำกลีบบัวสูตรโบราณ และยำแหนมข้าวหอม จี ไอ ของใช้ต่างๆ เสื้อผ้าเครื่องประดับ สมุนไพร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายและการแสดงศิลปวัฒนธรรมภายในงานอีกด้วย ด้านนายนิมิต สังฆกิจพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีกล่าวเพิ่มเติมว่าการซื้อขายสินค้าของจังหวัดปทุมธานีผ่านช่องทางออนไลน์ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง จึงควรเน้นการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงกับผู้บริโภค ซึ่งสินค้าเหล่านี้จะช่วยดึงดูดให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติ รู้จักสินค้าจากปทุมธานีให้เป็นที่นิยมมากขึ้นดังนั้น แนวโน้มในอนาคตของสินค้าจังหวัดปทุมธานี คือการใช้เทคโนโลยีและการตลาดดิจิทัลในการสร้างแบรนด์รักษาคุณภาพสินค้าเพื่อสร้างความเติบโตอย่างยั่งยืน นอกจากนี้นายคมสัน ญาณวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานียังได้กล่าวเพิ่มเติมหลังเปิดงานแถลงข่าว ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมสนับสนุนสินค้าไทย สนับสนุนชุมชนและเลือกซื้อของดีเมืองปทุม ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้หรือของฝาก ซึ่งทุกชิ้นส่วนสะท้อนอัตลักษณ์และความตั้งใจของชาวปทุมธานี นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ทุกคนจะได้สัมผัสภูมิใจกับผลิตภัณฑ์ของปทุมธานี ซึ่งหลังจากงานนี้แล้ว จังหวัดปทุมธานียังมีกำหนดจัดงานครั้งที่สองระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต จังหวัดนนทบุรี เพื่อขยายช่องทางการตลาดและสร้างการรับรู้ในวงกว้างอย่างต่อเนื่องด้วย สมเกียรติทรัพย์เฉลิมข่าวภาพจังหวัดปทุมธานี พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด